กราบเรียนผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Mon Hun สอง dos อีกเช่นเคย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผม วันนี้จะพาไปลุยแดนทะเลทรายนะครับ ไปล่าแย้ตัวสีเอ่อสีเขียว แย้ตัวสีเขียวเหมือนเหมือนแย้ตัวสี ตัวสีตัวสีฟ้านั่นแหละ หรือเรียกเวโลซิโดมก็ได้แล้วแต่คนจะเรียก แรปเตอร์เวโลซิโดมดัตพอสเออเรียกอะไรก็เรียกเรียกแย้ก็ได้นะ ง่ายดี แย้เขียวนะ หรือแย้ขี้ไข่โอเคครับ มาด่านทะเลทรายด่านแรก ไม่ใช่ด่านแรกดิ ครั้งแรกเออมันก็จะมีรีวิวด่านให้ดูเนาะเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งมาก โอเค มาถึงก็มาเอาของก่อนเลย ของฟรี <laughs> เออเลือดเราเพิ่มมานิดนึงนะ ไปกินข้าวมา ให้ให้แมวทำอาหารให้กินนะ เลือดเพิ่มมาติดหนึ่ง ประมาณหนึ่งร้อยสิบได้มั้ง โอเค กินยาไอ้นี้ก่อน กันร้อน ยากันร้อน อม อมฮอนคู <laughs> ฮอนคูเวอร์ชันน้ำนะ กินแล้วเย็น ตัวนี้มันน่าจะอยู่ในถ้ำนะ มันไปได้ไม่กี่แผนที่หรอกมั้ง ไปได้เกือบทุกแผนที่มั้งตัวเนี้ย แต่ว่าผมจะมาดักรอมันอยู่ที่แมปหกแล้วกัน ในระหว่างรอก็ขุดหินรอนะครับ ช่วงแรกๆนี่ก็พกมาเลยไอ้ของขุดหินกับของจับแมลง ขุดรอหาหาของรอ ดีกว่ารอเฉยๆ เพราะว่าช่วงแรกๆเราต้องใช้พวกไอเทมพวกนี้เยอะ พวกหินพวกอะไรพวกเนี้ยเอาไว้ไปทำชุดเกราะ เอาอะไรวะเนี่ย ขุดแป๊บเดียวหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วก็ยังขุดต่อ <laughs> เออโอเคไม่รอแล้วไปเดินหามันดีกว่าอ๋อเปลี่ยนใจดีกว่าวะไม่หาดีกว่า เดี๋ยวมันก็มาเองอะไอแมปหกเนี่ย เอาไปหาของรอดีกว่า ผมจำได้ว่ามันน่าจะมีอะไรให้หาอยู่นะแถวนี้ ที่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เห็นละ เป็นพวกสมุนไพรทะเลทรายนะ เดี๋ยวขอกินไอ้ฮอตดิ้งก่อน แล้ว stamina หมด มันหนาว หา หาของรอ เอาของมันก็จะเต็ม เฮ้ยยุงอย่ามายุ่งโอ้หาของอยู่ ไอ้ตัวนั้นเมื่อไหร่จะมาเนี่ยหาของรอจนของจะเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย อ่ะโอเคไหนรอ รอไปแมปอื่นดูนะมันไม่มาสักที เออมันน่าจะอยู่แบบไหนนะอ้าวนั่นไงมาพอดีเลย กำลังจะไปก็มาโอ้โห เหมือนมึงรู้ อ้าวปลาไม่โดนอีกโอ้โหมีอันเดียว <laughs> นี่เลือดสาดไปดิมา ก็ตามสเต็ปเหมือนเดิมครับชักดาบแล้วก็เก็บ ชักดาบเก็บดาบแล้วก็กิ้ง ตามสเต็ปอ้าวดาบไม่ออก เออชักดาบไม่ออกเว้ยไอตัวนี้ก็กัดแรงอยู่นะ ไอตัวนี้เด่นๆเลยก็กัดอะ ถ้าไปอยู่ข้างหน้ามันอะมันกัดรัวๆเลยนะตัวเนี้ย แบบกัดตายเลย โอ้โหมันจะกระโดดอะไรขนาดนั้นโดดเป็นจิงโจ้เลยเว้ยมามันยืนนิ่งละ ปื๊บอือหือบอกเลยว่าเจ็บครับดอกนี้ อย่าปู ปื๊บอือหือไม่โดนวะ เฮ้ยปูนี่ก็น่ารำคาญอย่างเว้ย เออตามอยู่นั่นแหละยะ ยะ เออ <laughs> ตามไม่หยุดเลยเออ ขอเก็บปูก่อนแล้วกันนะครับ เคสองทีพอ อืม เจริญละเก็บปูก็มาเจอตัวนี้ แต่ชิวๆครับตัวนี้ นี่ครับ โดนไป มานี่แล้วโอ้ มาอีกแล้ว เห <laughs> มือนมึงเรียงคิวกันมาปูอะตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งก็วิ่งมา <laughs> ยืนแบบเรียงคิวนะ โอเคกินเลือดอ่ะเจริญแล้ว โอ้อะไรวะ โดนยุงจ่ออีก เฮ้ยหลบ อือตายอือ มา <laughs> น่ารำคาญจริงเลยพวกตัวประกอบเนี่ย เคเลือดจะหมดแล้วเนี่ย โพชั่นเราจะหมดแล้วอืมโดนไปอีกโอ้ยกัดแรงอยู่นะ กัดทีแม่งสะดุ้งเลยอะ โอเคนี่เลือดสาด ภาคนี้มันดีไอ้ตรงเลือดสาดนี่แหละสะใจดีนะ ฟันทีแบบเลือดสาด มานี่ เต็มหัวครับเต็มหัว อืมจะไปไหนตกลงเป็นแย้จิงโจ้เนี่ยกระโดดไปพักเลยเว้ย จึงให้ นี่ไงกระโดดอยู่นั่นแหละอยู่เฉยๆบ้าง โดดโอ้โหดูมันโดดดิครับ <laughs> โดดอีกแล้ว นี่ไง มาดิ จะกัดฉันเหรอ เอาไปแล้วมันไปแล้ว ตามตามตาม เฮ้ยแมลงว่ะ ไม่ต้องตามก็ได้นะ เราไม่รีบ เราหาของก่อน ขอจับแมลงก่อนละกัน อืม ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก จับไปเถอะ ตัวอะไรก็จับไปเถอะ ไม่ดีค่อยขายทิ้ง อ้าว ของเต็มว่ะ เอาอะไรออกดีวะ โอ้แมลงแลห้าซะด้วย เอาอะไรออกดีอะ ไอตัวเนี้ยแมลงเน่า <laughs> แมลงเน่า แมลงตัวสีไม่สวยเอาออกเลย ของเต็มแล้วต่อไปจะเอาอะไรออกดีวะเนี่ย เออ กินนี้แล้วกัน กินมันหมดหมดไป มีสามอันนะ กินให้มันหมดหมดไปเลย อืม โอเคว่างแล้วช่องหนึ่ง เลือดก็หมด โอ้ อะไรวะ อาจ้าเอ๋ อ้าว ไปแล้ว โห เพนบอลเราก็ไม่ได้เอา เอามาด้วยดิ มีแค่อยู่ในหีบแค่เดียว ปลาไม่โดนอีกต่างหาก ไอตัวนี้มันไปหลายแมปด้วยดิ หาเจอไหมเนี่ย ไหนดูดิ ไม่เห็นว่ะ ไปไหนเนี่ย ไม่รีบครับ เก็บสมุนไพรต่อ เดี๋ยวดูของก่อน มา เก็บสมุนไพรต่อ เพราะเรามี quest แดงอยู่นะ มันให้หาสมุนไพรสีอะไรนี่แหละจำไม่ได้ หาได้จากทะเลทรายอะ สมุนไพรสีชมพูหรือเปล่า ที่หาได้จากทะเลทรายนะ quest แดง อ่า นี่ ได้แล้วสามอันนะ มันน่าจะใช้ประมาณห้าหรือเปล่า อ้าว เต็มอีกแล้วของ เอี่ยงวะ เอาเลยออกดีวะ เราหาก่อน อ่า โอ้ ไม่ได้เก็บของด้วยดิ ไปสู้กับไอ้กูกูมา ยังไม่ได้เก็บของอะ ของเลยเต็มเลยเนี่ย เศร้า มันไม่ทำมาสักสี่ห้าช่องวะ โอเค หมดละ ไปเดินตามหาตอนนั้นต่อ แย่ขี้ไข่ <laughs> ใครรู้ชื่อมันก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมไม่รู้ชื่อมันอะ เรียกขอเรียกแย่ขี้ไข่แล้วกัน สีเขียวๆนะ แย่ขี้ไข่ ขี้ไข่น้ำด้วย แย่ อ่า เกาะหนึ่งก็ไม่อยู่ อยู่แต่แมว แมวดำ ไอแมวดำมันจะขโมยของแล้วนะ เอาเกาะห้าก็ไม่อยู่ไปไหนของมันวะเนี่ย ส่วนมากพวกนี้มันจะวิ่งแบบชิดๆถ้ำนะมันจะเดินเข้าถ้ำอ่ะ นวลไปไหนของมันวะ เหนื่อยกับการล่ามอนก็คือเดินตามหามันนี่แหละ ไม่รู้มันไปอยู่ไหนอะ ปาเพนบอลก็ไม่ถูก ไม่ได้เอามาด้วย เอามาอันเดียวเสือปาไม่ถูกอีกโอ้ยลำบาก ไปดูเกาะสิบเซมันมาไหมวะเกาะสิบเนี่ย ไม่มีมีแต่ลูกน้องมัน ไอ้พวกแย้ขี้ไข่ ขี้ไข่น้ำบูดเหม็นเน่า ไหนลองไปดูแมปเก้าดูซิมันจะอยู่หรือเปล่า อืม ไม่อยู่เจอแต่ตัวอะไรเนี่ยไดโนเสาร์เต่าเหรอ ไม่มีกระดองด้วยอ่ะ ไดโนเสาร์เต่า <laughs> โธ่แล้วมันไปไหนของมันวะเนี่ย เราไปดูแมปเดิมดีกว่าว่ะแมปแมปหกนะ ไปดูแบบ <laughs> ไปดูไปดูแมปหกดีกว่า เผื่อมันอยู่แมปหกนะ จุดเริ่มต้นที่เราพบกัน และจะเป็นจุดสุดท้าย หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า นั่นไง นึกว่าผมลิขิต เจอกันที่ไหนก็จบกันที่นั่นละการมานี่ นี่ครับโอ้โห โดนไปดิ นี่สะใจว่ะ ยิ่งแต่ฟันตรงโดนตรงตรงเออะไรวะ ฟันโดนตรงที่อ่อนๆของมันเนี่ยแบบเลือดสาดเลยนะ โอ้ยตากล้อง ตากล้องเกมนี้แบบ <laughs> หันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เออกระโดดแล้ว ทำไมเรามาสู้กันข้างบนวะเนี่ยที่แคบๆเนี่ย มามากระโดดแล้วขอหนึ่งทีแลกกันไปครับ แต่เลือดเราไม่มีแล้ววะ ไงดีวะ จะแลกดีไหมวะ save save ก่อน เราต้อง save save นะเลือดเราไม่มีเราขี้เกียจเดินกลับบ้าน หาจังหวะก่อนจังหวะนี้แหละโดนยุงไม่เป็นไร มันจะกระโดดลงไปแล้ววะ ใกล้ตายแล้วหรือเปล่า ขอฟันบันท้ายทีโดนลงไปแล้วไม่โดนนะ ไปแล้ว ตอนนี้เราจะไม่เก็บของแล้วนะ ต้องวิ่งตามมาแล้วแหละขี้เกียจเดินหา มันกำลังจะไป แมปสี่ ต้องรีบวิ่งตามแล้ว เดี๋ยวแม่งเดินหาอ้อมแมปอีก หาไม่เจอ เพนบอลไม่มี โอเค มันอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง จะรอยหลังกันหรือ นี่ครับโดน เลือดยังไม่กระฉูดพอ ไม่สะใจปะต้องฟันแถวๆกลางตัวมันอะ ไม่โดนอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น ไอ้ตัวนี้กำลังกระโดดถูกกลัว เออ เรียบร้อย แตก ค้าไม่ถึงสิบนาที ตัวนี้ถึงห้านาทีไหมเนี่ย ไม่น่าถึงนะ ถ้าแบบบวกกันจริงๆอะ บวกแบบว่าไม่ต้อง เดินหา ไม่น่าจะถึงห้านาทีหรอกตัวเนี้ย เอาแผนที่ออกแล้วกันไม่ได้ใช้แล้ว จืดนี่ไง แล่ดินแต่ได้เนื้อ สุดยอดไหมล่ะ แล่ดินแต่ได้เนื้อไดโนเสาร์ <laughs> ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยบอกผมด้วยนะว่ามันชื่อตัวอะไรนะ มันก็น่าจะสายพันธุ์เดียวกันกับไอ้แย่ตัว สีฟ้า ไม่รู้ว่าเรียกตัวเรียกชื่ออะไรตัวเนี้ย เอ๊ะลายเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เหมือน เอ่อเสื่อเสื่อปูเสื่อปูนอน เสื่อปูไว้นั่งอะลายมันอะ โอเคมาหาหินต่อครับ ของเต็มอีกแล้ววะ เอาอะไรออกดีวะเนี่ย ไม่รู้จะเอาอะไรออกโอเคไม่ได้ไม่ไม่เป็นไร เออลืมบอกไอ้ตัวนี้มัน มี skill ด้วยนะ skill แบบอัมพาตอะ เวลาเราโดนมันกระโดดบางทีมันก็จะเอ่อไอ โดน skill อัมพาตนะครับมันจะช็อตช็อตเมื่อกี้ทำให้เราแบบ นอนลงแบบ ทำอะไรไม่ได้อะ เดี๋ยวเรามาจัดของก่อน ของเต็มได้หนังปะ หนังสามัญเอาอะไรออกดีวะ คิดหนักเลยเนี่ย เอาอะไรออกดีอะ เราเลือกก่อน ที่ขุดเอาที่จับแมลงออกแล้วกันที่จับแมลงไม่ค่อยได้ใช้นะ อุตส่าห์ซื้อมาโอ้โหเสียดายว่ะแพงด้วยนะต้นเกมอ่ะไม่ใช่ต้นเกมนี่ ต้นเรื่องต้นเรื่องแพง โอเคได้ตัวเจ็ดร้อยสามสิบกว่าเซนมา ตอนนี้เราก็กำลังกลับหมู่บ้านน่าจะตอนค่ำนะ มาถึงค่ำ อ่ะขอเซฟก่อนละกัน โอเคมาถึงหมู่บ้านแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวิธีการโหลดเกมก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเจอกัน อี พี หน้านะ